Oh, I've been a million places, and then I see a million faces, but I feel supernatural. 'Cause the spark is electric, through every part of me I feel it. I know it all comes back to you. I can't walk away, but I can't explain. Voices in my veins.
ทดสอบสัญญาณสำนักงานใหญ่เรียกระยองได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมิสเตอร์นิกนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของตัววิทยุสื่อสารที่เป็น Simcard นะครับ ของตัว TELO นะครับบังเอิญว่าเห็นท่านผู้ชมหลายท่านสอบถามว่าเอ๊ะตัวนี้เนี่ยมันมันเป็นวิทยุยังไงทำงานยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาสาธิตการใช้งานคร่าวๆว่าตัว TELO เนี่ยหรือตัววิทยุสื่อสาร Simcard เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ครับสิ่งแรกที่ควรรู้เลยนะครับ เกี่ยวกับตัววิทยุสื่อสาร Simcard นะครับ แค่ชื่อก็รู้อยู่แล้วนะครับ วี โอ ไอ พี นะครับ การทำงานนะครับก็คือมันจะคล้ายวิทยุสื่อสารทั่วไป แต่ว่าแทนที่จะส่งระหว่างเครื่องต่อเครื่องนะครับ เราจะใช้สัญญาณ cellular เนี่ยของซิมมือถือต่างๆนะครับ ในที่นี้ผมใช้ของ True อยู่ ก็คือเวลาทำงานเนี่ยแทนที่เครื่องเนี่ยสื่อสารคุยกับเครื่องเนี่ยตัววิทยุสื่อสารตัวนี้นะครับ ก็จะวิ่งเข้าผ่าน cellular ของเครือข่าย True เสร็จแล้วเนี่ยในเครือข่ายของ True ครับก็จะส่งไปที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย แล้วจัดสรร ไอ พี แล้วก็คุยกับวิทยุสื่อสารอีกตัวหนึ่งที่เราเซตค่า ไอ ดี ต่างๆไว้ อันนั้นก็คือ basic ของการทำงานของวิทยุสื่อสารตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะทางในการคุยเนี่ยก็จะมีรัศมีเท่ากับ มือถือโทรศัพท์เลย ครับ จุดต่างระหว่างวิทยุสื่อสารตัวนี้นะครับกับตัวมือถือนะครับก็คืออการสื่อสารระหว่างมือถือเนี่ยเราจะต้องกดโทรศัพท์ปั๊บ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  แล้วก็คุยกันอาจจะได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะใช้แอปพลิเคชันการทำงานเนี่ยถ้าเทียบกับตัววิทยุสื่อสารตัวนี้แล้วครับการทำงานเนี่ยตัวนี้จะทำงาน real time กว่ารวดเร็วกว่ากดปุ๊บ ทำงานได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวมือถือเนี่ยเราต้องเข้าแอปอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็กว่าจะจัดกลุ่มเป็นแอปต่างๆมันจะ ไม่รวดเร็วเท่ากับตัว วิทยุสื่อสาร วี โอ ไอ พี ตัวนี้ และค่าใช้จ่ายนะครับของตัว วี โอ ไอ พี ต่อเดือนเนี่ยค่อนค่อนข้างที่จะถูกกว่า เพราะว่า Data ที่ใช้งานนะครับ จะน้อยกว่า Data ที่ที่อยู่ในมือถือทั่วไปนะครับ นั่นก็คือสาเหตุว่าเอ๊ะทำไมเราต้องใช้วิทยุสื่อสารตัวนี้ แทนที่จะใช้มือถือนะครับ แต่ถ้าเทียบกับมือวิทยุสื่อสารที่เป็นวอแดงทั่วไปเนี่ย บอกได้เลยว่าเทียบกันไม่ได้ เพราะว่าวอแดงทั่วไปเนี่ยรัศมีคือเกิด การใช้งานเนี่ยยิงกันระหว่างเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยรัศมีเนี่ยประมาณโลถึงสองโลห้าวัตต์นะครับ สูงสุดอ่ะห้าโลในที่กว้าง แต่ถ้าตัวนี้คือรัศมีครอบคลุมตามสัญญาณของ cellular ที่เรามีเลยนะครับ อ่ะคำถามถัดมานะครับ ก็คือ วิทยุสื่อสารตัวนี้ต้องขอใบอนุญาตใช้ไหมนะครับอ่า ต้องบอกเลยว่าวิทยุสื่อสารนะครับที่เป็นประเภท cellular เนี่ย นะครับ เวลาซื้อแล้วนะครับไม่ต้องไปจดใบอนุญาตครับสามารถใช้งานได้เลยถูกต้องตามกฎหมาย แต่บังเอิญว่าผมเห็นเว็บบางเพจนะครับแสดงว่าวิทยุสื่อสารตัวนี้ สามารถนำเข้าได้เลย สามารถใช้งานได้เลยถูกต้องตามกฎหมายอันนั้นไม่ใช่นะครับสิ่งที่ได้รับการยกเว้นก็คือ การขอใบอนุญาตใช้แต่ตัวเครื่องนะครับที่เป็นตัว Simcard หรือวิทยุสื่อสารที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยรวมถึงมือถือด้วยเครื่องเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบโดยกสทช.ทำไทป์ให้ถูกต้องและถึงมาใช้งานได้เครื่องที่นำเข้ามาจากจีนแล้วไม่มีตาคุดหรือกสทช.เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องผิดกฎหมายนะครับต้องแยกให้ออกว่า เครื่องที่ใช้เนี่ยเราถูกกฎหมายหรือเปล่า นะครับ